Guten Tag สวัสดีครับสำหรับคลิปที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ ก็ยังเป็นการเอาใจนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนใหม่ๆนะครับ ให้มีกำลังใจในการเรียนที่ดีนะครับสำหรับ Deutsch Anfänger ทุกคนเลยนะครับ Lesen ระดับ อาร์ ไอ Punkt eins นะครับ น่าจะเป็นบทแรกๆเลยที่เจอกันนะครับ วันนี้จะมาฝึกการใช้การผัน verb นะครับทำให้ง่ายๆนะครับ ดูอย่างนี้นะครับ มีเรามีทั้งหมด สาม text สั้นๆนะครับ แล้วก็มี drei Bilder นะครับ มี drei Fotos นะครับ Foto A Foto B und Foto C นะครับ So es gibt dann zwei Personen immer ein Mann und eine Frau นะครับ แล้วเราก็ดูว่าเป็นเรื่องราวของ Lara นะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ Sie heißt Lara แล้วก็ผู้ชายคนนี้นะครับ เขาชื่อ Tim นะ Er heißt Tim นะครับ เรามาดูว่าเรื่องราวเรื่องราวของ Lara und Tim มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ผ่านการผัน verb นะครับ เรามาเลือกกันง่ายๆ ว่าการผัน verb ของบุรุษที่ สาม eine Person นะครับ dritte Person เป็นบุบุรุษที่สามนะคือบุรุษที่ สาม นั่นหมายถึงไม่ใช่ผู้พูดและไม่ใช่ผู้ฟังหมายถึงบุคคลที่เรากำลังพูดถึงหรือว่ากล่าวถึงอยู่นะครับ ถ้าเป็นการผัน verb นะครับจะอยู่ในบรรทัดที่ สาม นะครับ เช่นนี้นะครับ การผัน verb มีประธาน ห้า ตัวนะครับมี du มี ich นะครับ บรรทัดบน แล้วก็ du แล้วก็ er sie es นะครับ แล้วก็ sie groß sie พหูพจน์ plural ซึ่งเป็นพหูพจน์ของ สาม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ sie sie wir แล้วก็คำว่าพวกเธอคือ ihr เนี่ยครับ ประธาน เก้า ตัวมีทั้งหมด ห้า บรรทัดในการผัน verb เบื้องต้นนะครับ ถ้าเราพูดถึงผู้ชายคนเดียว dritte Person ก็จะเป็น er ตัวนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ dritte Person eine Frau ก็จะเป็น sie ตัวนี้นะครับ so วันนี้เรามาโฟกัส er กับ sie นะครับ er กับ sie นะครับ แน่นอน verb ต้องลงท้ายด้วย t นะครับ จะสังเกตว่า verb ที่ให้มาทั้งหมดนะครับ ลงท้ายด้วย t หมดเลย kommt uh, ist kommt lebt แล้วก็ spricht ส่วน verb ที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย t นะครับ แน่นอนว่าน่าจะจัดมาอยู่กับ Foto C นะครับ ง่ายๆเลย เพราะว่า Lara und Tim รวมเป็น sie plural นะครับ sie plural แบบนี้นะครับ so แล้ว verb ของเขาจะลงท้ายด้วย an immer เสมอเลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เขาบอกว่า Foto A Das ist Lara นี่คือ Lara นั่นเอง Sie พูดถึงเป็นครั้งที่สองนะครับ แทนด้วย sie เล็กนะครับ sie klein แต่ว่าขึ้นต้นประโยคก็เลยเขียนด้วยตัวใหญ่ sie นะครับ ตัวนี้หรือว่า Lara นั่นแหละนะครับ aus Polen aus แปลว่ามาจากนะครับ Polen ก็คือประเทศโปแลนด์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่คำว่ามานะครับ เราก็ได้แล้วคือคำว่า kommt ก็เลือกตัวนี้มาใส่ได้เลย so สองประโยคแรกของเราก็จะเป็น Das ist Lara, sie kommt aus Polen, aus Lublin นะครับ ก็อันนี้เป็นประเทศนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเมืองนะครับ เราสามารถพูดได้ว่าถ้าเป็นพวกเราเอง Ich komme aus Bangkok, aus Entschuldigung, ich komme aus Thailand, aus Bangkok อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่า ich komme aus Thailand, aus Surat Thani อย่างนี้ก็ได้นะครับ so ประโยคต่อมา Laras Eltern ตรงนี้เป็น s นะครับ แสดงให้รู้ว่า Eltern ซึ่งแปลว่าพ่อแม่นะครับ แปลว่าพ่อแม่ของ Lara นะครับ แสดงว่าเป็น zwei Personen nicht nicht แปลว่าไม่นะครับ zusammen แปลว่าด้วยกันอ่า nicht zusammen ก็คือพ่อแม่ของเขาเนี่ย nicht zusammen นี่มีภาพประกอบนะครับ so ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับ ก็จะเป็น nicht Laras Eltern leben ใช้ตัวนี้นะครับ leben nicht zusammen หลังจากนั้นก็จะมาพูดถึง Laras Eltern พูดเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวนี้ sie plural เมื่อกี้ sie ตัวนี้เป็น sie Lara นะครับ sie eine Person คนเดียวนะครับ ส่วน sie ตัวนี้เป็น zwei Personen oder mehr als zwei Personen ก็ได้นะครับ แปลว่าพวกเขาเหล่านั้นนะครับ พวกเขาสองคนก็คือพ่อแม่ของลาร่านะครับ geschieden ความหมายของ geschieden นะครับ รูปนี้เป็นรูปที่บอกได้ดีที่สุดนะครับ ถ้าแหวนไม่หักนะครับ แหวนกลมๆสองอันก็เรียกว่า verheiratet verheiratet นะครับ อันนี้คือเป็นสถานะภาพทางครอบครัวนะครับ verheiratet แปลว่าคนที่จดทะเบียนสมรสกัน หรือว่าแต่งงานกันแล้วนะครับ so ถ้าเกิดแต่งงานกันอยู่กันเฉยๆแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับสำหรับฝรั่งเขายังถือว่าเป็น ledig ledig aber wohnen zusammen อันนี้ได้ พักอยู่ด้วยกันแต่ว่ายังเป็น ledig เขาจะหมายถึงสถานภาพทางกฎหมายนะครับ ถ้าจดทะเบียนปุ๊บก็จะเป็น verheiratet คำเมื่อสักครู่ แต่คราวนี้พอเขาหย่าร้างจดทะเบียนหย่าปุ๊บก็จะกลายเป็นตัวนี้ครับ geschieden geschieden พ่อแม่ของเขานะครับที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ เพราะว่าเขาหย่าร้างนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ Verb sein นะครับ Verb sein แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ ของพหูพจน์ผันแล้วก็จะเป็นตัว sind ตัวนี้นะครับ so เพราะฉะนั้นเรายกมานะครับ ก็จะได้เป็น Laras Eltern leben nicht zusammen. Sie sind geschieden นะครับ ส่วน Laras Vater พ่อของ Lara นะครับ เป็น eine Person เป็นคนเดียว เพราะฉะนั้น verb ต้องลงท้ายด้วย t เขาบอกว่า in Poznan in Poznan ก็คือพ่อของ Lara เนี่ยใช้ชีวิตอยู่นะครับ หรือว่า lebt นะครับ in Poznan ใช้ชีวิตอยู่ใน Poznan นะครับ so ต่อไป B บ้างนะครับ Das Tim นี่คือ Tim เพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่า Das ist Tim นะครับ Er aus Kanada ตรงนี้ต้องมาจากคำว่ามานะครับ เขามาจากประเทศแคนาดา ก็ใช้ตัวนี้ได้เลย Er kommt aus Kanada นะครับ Er kommt aus Kanada หลังจากนั้นพูดเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะแทนทิมด้วยคำว่า er นะครับ Er ein bisschen Deutsch ein bisschen แปลว่าได้เล็กน้อยนะครับ Deutsch ตรงนี้ก็จะใส่คำว่าพูดนะครับ เขาพูดภาษาเยอรมันได้ ein bisschen ได้เล็กน้อยก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ Er spricht ein bisschen Deutsch นะครับ Deutsch เหลือตัวสุดท้ายแน่นอนว่าเป็นเว็บลงท้ายด้วย an ถูกต้องแล้วนะครับ Lara und Tim wohnen นะครับ โยกมาเลย Lara und Tim wohnen jetzt in München นะครับ ตอนนี้ทั้งทิมซึ่งมาจากแคนาดา แล้วก็ Lara ซึ่งมาจากเมื่อสักครู่โปแลนด์นะครับ มาจากประเทศโปแลนด์นะครับ สองคนนี้ wohnen nicht mehr in Polen oder in Kanada, sondern jetzt in München in Deutschland นะครับ ตอนนี้สองคนนี้มาอยู่ในประเทศเยอรมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับการผัน verb ของ dritte Person dritte Person นะครับ แปลว่าบุรุษที่สามนะครับ Mann und Frau นะครับ ผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ของผู้ชายเราแทนด้วย er ของผู้หญิงเราแทนด้วย sie klein นะครับ แล้วก็การผัน verb นะครับ ลงท้ายด้วย t เสมอนะครับ so ออกเสียง t นะครับ อ่านอีกหนึ่งรอบนะครับ für die Aussprache นะครับ ก่อนที่จะลากันในวันนี้สำหรับ Deutsch Anfänger นะครับ เสริมสร้างกำลังใจนะครับ โดยการทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝึกการอ่านด้วยนะครับ ไปกันเลย Das ist Lara. Sie kommt aus Polen, aus Lublin. Laras Eltern leben nicht zusammen. Sie sind geschieden. Laras Eltern, Entschuldigung, Laras Vater lebt in Poznan. Das ist Tim. Er kommt aus Kanada. Er spricht ein bisschen Deutsch.
Lara und Tim wohnen jetzt in München. München. Also พบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว Viel Spaß beim Deutsch lernen นะครับแล้ว ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับในช่อง YouTube Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร TDKS นะครับมีคลิปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ติดตามกันได้ด้วยในช่องทางของเพจนะครับชื่อเดียวกันเลยชื่อนี้นะครับ Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร TDKS พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Auf Wiedersehen. Tschüss.